สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องเพื่อนกับน้องจีพาเพลิน เล่นรถไฟมันๆกันเลยค่ะทุกคน เล่นให้มันไปเลย มันๆกันเลยทุกคน สนุกกันหรือเปล่าทุกคน ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกก่อนใครเลย
มันกันเล ย เล่นให้สนุกไป
สนุกกันยาวๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะดูคลิปแรกก่อนใครเลย ว้าว